เราเอาไปทำอะไร แต่รู้สึกเอ้ยวันก่อนกูซื้ออีกราคานี่หว่าวันนี้แม่งเอาอีกเท่าเลยนะก็โอเคก็อย่าเพิ่งถอดใจนะ
ไม่ผมผมสู้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัว
เพราะผมประเมินว่าสิ้นพฤษภามันถึงจะเอาจริงเหรอ
ไม่ต้องกลัวครับที่หลังสวนที่จัดมวยเนี่ยมวยผมเป็นอะไรเขาเรียกว่ามวยซุ่มมาชอบเดิมพันพูดเดิม
มวยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆครับท่านสจพวกเราสมาคมนักข่าวจังหวัดชุมพรนะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับท่านสจและก็ คณะของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรที่ได้ทุ่มเท ในการดูแลคนชุมพรเพื่อที่จะให้เข้าใจและก็รอดพ้นจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก่อนหน้านี้มาตลอดผมแต่ผมวางแนวทางไว้ตลอดคือเราจะบอกความจริงกับประชาชนให้ทราบนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับนั่นนั่นคือจะมีจุดยืนตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ที่พี่แถลง นะคือที่ต้องบอกเขาเลยว่าอยู่นาทุ่งไม่ต้องกังวลอยู่ ตรงไหนก็ไม่ต้องกังวลถ้าว่าจะเจอเชื้อที่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราเอาเข้าโรงพยาบาลทันทีประมาณหนึ่งนาทีก็ได้ ให้หมอพูดว่าให้สบายใจได้ต้องอยู่ในมาตรการป้องกันมาตรฐานป้องกันให้ดีรอดพ้นผมอยากให้พี่เสริมตรงนี้นะเพื่อที่ แต่ในแง่ของระบบ ผมไม่รู้ว่าพี่จะมีเครื่องไม้เครื่องสาธารณสุขไป แต่ไปแล้วก็ไปเดินจดนู่นจดนี่ แต่ไอ้ภาพนี้นี้ นะแล้วก็โรคเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าติดเหมือนกับท้องร่วงเป็นหน้าที่ของท้องถิ่น อย่างเช่นเทศบาลอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าเขาอาจจะทำนำเนี่ยอาจจะมีท้องถิ่นแล้วก็มาขอร่วมแล้วจะทำให้ผมไหมครับพี่พี่มีอะไรไหม
ไม่ที่ผ่านมาก็บางทีเรา ทำข่าวที่ผ่านมาก็อาจจะแรงไปบ้างแต่เราก็เราก็ยอมรับในน้ำใจของท่านเพราะว่าท่าน